สวัสดีค่ะนักเรียนจำคราวที่แล้วได้ใช่ไหมคะ เราลงแสงเงาด้วยเส้น ที่มีคนบอกว่าครูย้ายพระอาทิตย์ได้ <laughs> วันนี้เราจะลงแสงเงาด้วยสีนะคะ นอกจากการลงแสงเงาด้วยลายเส้นแล้วเรายังสามารถลงแสงเงาด้วยสี โดยการลงน้ำหนักสีให้มีความอ่อนเข้มต่างกัน โดยส่วนที่แสงถูกแสงจะเป็นสีอ่อนๆ แล้วก็ส่วนที่เป็นเงาก็จะเป็นสีเข้มนะคะ ทีนี้เรามาดูของเก่าก่อน จากคราวที่แล้วที่เราใช้ขาวดำใช้ดินสอ เราจะแบ่งออกเป็นสามระดับก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ อันนี้คือส่วนที่โดนแสงมากที่สุด ส่วนอันนี้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้คือส่วนที่เป็นเงานะคะ ถ้าเราลงสีเงาให้แอปเปิลด้วยดินสอ อันนี้คือเบอร์หนึ่ง อันนี้คือเบอร์สอง อันนี้คือเบอร์สามนะคะ ถ้าแบ่งก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ส่วนที่เป็นเบอร์สามก็คือส่วนที่เข้มที่สุดนะคะ ทีนี้เรามาวาดแอปเปิลกัน แอปเปิลที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นสีแดง แต่จริงๆแล้วในสีของสีแดงถ้าเป็นแสงมันก็จะมีสีเหลือง สีส้ม สีแดงนะคะ ถ้าเป็นช่องสามช่องอย่างเมื่อกี้นี้ก็คือสีเหลืองจะแทนที่ด้วยเบอร์หนึ่ง สีส้มก็คือเบอร์สอง ส่วนสีแดงก็คือเบอร์สามนะคะ งงไหม ไม่งงนะ แต่พอเป็นสีปุ๊บ แทนที่สีขาวด้วยสีเหลือง แทนที่สีเทาด้วยสีส้ม แล้วก็แทนที่สีแดง อ่า สีดำด้วยสีแดง วันนี้เราใช้สีไม้นะคะ เริ่มต้นด้วยการวาดรูปแอปเปิลก่อน แล้วสีที่ใช้ก็คือสีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดง เราจะลงแสงก่อนนะ แสงมาทางไหนเราก็ใส่ไปทางนั้น ลงสีเหลืองไปแล้วระดับหนึ่ง ต่อไปสีส้ม ก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลาง ระบายทับสีเหลืองได้นะ แต่อย่าทับมาก เพราะว่ามันจะมองไม่เห็นสีเหลือง มันจะมีสีที่ทับกันอยู่ ซึ่งก็เป็นการผสมผสานระหว่างแสงกับเงา ต่อมาสีแดง สังเกตดูเวลาที่ครูระบายนะ ครูก็จะใส่สีแดงทับไปที่สีส้มด้วย เพื่อความกลมกลืน ของภาพ อันนี้คือการแบ่ง อย่างชัดเจน แต่ถ้าเราจะทำให้ภาพสวย เราก็ ระบายทับ สีเพื่อความกลมกลืน สีเหลืองทับสีส้มได้ สีส้มก็ทับตรงกลางได้ แต่อย่าไปทับสีเหลืองเยอะ แล้วก็สีแดง เบามือหน่อยนึง หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะคะ อ่าทีนี้ สำหรับคนที่มีสีไม้นักเรียนก็ระบายไปตามนั้นเลยนะ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นสีชอล์ก สีชอล์กก็จะมีวิธีการระบายต่างกับสีชอล์กครูขออนุญาตเปลี่ยนทิศทางในการระบาย สามสีเหมือนเดิมก็คือสีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดง ถ้าเป็นสีชอล์กเนี่ยเราระบายเราจะแบ่งไว้ในใจ แต่ว่าเราจะมีการเว้นระยะห่างระหว่างสีก่อนที่จะระบาย เราระบายสีเหลืองไปก่อนนะหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เว้นไว้หน่อยนึง ระบายสีส้ม อย่าไปขีดแรงนะคะ ถ้าขีดแรงแล้วมันจะมองเห็นเส้น พอระบายสีส้มเสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะไปสีแดงเนี่ย ให้เรากลับไปหาตรงช่องว่างตรงนี้ แล้วเราก็เอาสีส้มเนี่ย ระบายบางๆ เป็นการ ปูเสื่อรอ สีเหลืองมาทับ แล้วเราก็จะเอาสีเหลืองมาเกลี่ยแบบนี้ สีมันก็จะกลมกลืนกันแบบนี้ มาดูที่สีแดง เมื่อกี้นี้เหลือง ตอนนี้ส้ม แล้วก็แดงใช่ไหมคะ เราระบายสีแดง เราก็ขีด กำหนด ช่องที่เราจะระบาย อย่าขีดเป็นเส้นหนัก เพราะว่ามันจะทำให้มองเห็นเป็นเส้น แล้วสีไม่กลมกลืนกัน ปีครูบอกว่าให้เว้นระยะห่างตรงไหมระหว่างสีส้มกับสีแดง เราก็เว้นหนึ่งช่องนิดนึงประมาณเกือบสิบเซน แล้วเราก็เอาสีที่เข้ม ปูเสื่อรอไว้ หลังจากนั้นก็เอาสี ที่อ่อนกว่ามาทับสีเข้ม แบบนี้ สีก็จะออกมากลมกลืนกัน ถ้านักเรียนใช้สีชอล์กเสร็จนักเรียนควรจะ เอาทิชชู่เช็ด เพื่อที่สีมันจะได้ไม่ปนกับสีอื่นนะคะ ก่อนที่จะเก็บ โดยเฉพาะสีเหลือง เนี่ย พอระบายทับสีเข้มแล้วมันจะติดสีเข้มขึ้นมา เราก็จะใช้ทิชชู่เช็ด สีชอล์กนะคะ นอกจากเราจะใช้สีเข้มทับสีอ่อนแล้วเนี่ย เรายังสามารถใช้กระดาษทิชชู่ พับ พับให้มันแน่นๆ แบบนี้ นะ แล้วเราก็เกลี่ย ที่ ช่องที่สีมันทับกันอะแล้วก็เกลี่ย ด้วยการเอากระดาษทิชชู่เช็ด ปัดปัดมัน พยายามอย่าเหลือสีขาวไว้ ระบายให้เต็ม สีมันก็จะกลมกลืนแบบนี้นะคะ